CGNTV.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์ เราเจริญพร วันนี้เราจะดูในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 11 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 40 ในหัวข้อที่บอกว่า ก่อนพูดเราเป็นนายมัน เมื่อพูดแล้วมันเป็นนายเรา
ผู้วินิจฉัยบทที่ 11 ข้อ 29 ถึง 40
แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็สถิตกับเยฟทาท่านจึงเดินผ่านกิเลอาดและมนัสเส และผ่านมิสปาแห่งกิเลอาด และจากมิสปาแห่งกิเลอาดท่านเดินผ่านไปยังคนอัมโมน และเยฟทาบนต่อพระยาเวห์ว่าถ้าพระองค์ทรงมอบคนอัมโมนไว้ในมือของข้าพระองค์จริงๆแล้ว คนใดที่ออกมาจากประตูบ้านของข้าพระองค์เพื่อต้อนรับข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์มีชัยกลับมาจากคนอัมโมนนั้นคนนั้นจะเป็นของของพระยาเวห์ และข้าพระองค์จะถวายคนนั้นเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแล้วเยฟทาจึงยกข้ามไปต่อสู้กับคนอัมโมนและพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านและท่านได้ประหารพวกเขาจากเมืองอาโรเออร์จนถึงที่ใกล้ๆเมืองมินิตรวม20เมืองและไกลไปจนถึงอาเบลเครามิม ผู้คนล้มตายมากคนอัมโมนถูกปราบจนราบคาบต่อหน้าคนอิสราเอลแล้วเยฟทาก็กลับมาบ้านที่มิสปานี่แน่บุตรหญิงของท่านถือรมนาเต้นโลดออกมาต้อนรับท่านเธอเป็นบุตรหญิงคนเดียวนอกจากบุตรหญิงคนนี้ท่านไม่มีบุตรชายและบุตรหญิงเลยและเมื่อท่านเห็นเธอแล้วท่านก็ฉีกเสื้อผ้าของท่านกล่าวว่าโอ้ลูกเอ๋ยเจ้าทำให้พ่อแย่แล้วเพราะเจ้าเป็นเหตุให้พ่อทุกข์มากเพราะพ่อได้อ้าปากบนต่อพระยาเวไว้และจะคืนคำก็ไม่ได้เธอจึงพูดกับบิดาว่าคุณพ่อเมื่อท่านอ้าปากบนต่อพระยาเวไว้อย่างไร ขอให้ท่านทำกับลูกอย่างนั้นเถิดเพราะพระยาเวได้ส่งแก้แค้นคนอัมโมนผู้เป็นศัตรูเพื่อท่านแล้ว และเธอพูดกับบิดาของเธอว่าลูกขอสิ่งหนึ่งคือขอให้ลูกอยู่ตามลำพังสัก2 เดือน ลูกจะได้ไปยังภูเขาร้องไห้คร่ำครวญถึงความเป็นพรหมจารีของลูกร่วมกับเพื่อนๆของลูกท่านจึงตอบว่าไปเถิดและท่านก็ปล่อยเธอไป2 เดือนเธอก็ออกไปกับเพื่อนๆของเธอแล้วร้องไห้คร่ำครวญถึงความเป็นพรหมจารีของเธออยู่มาเมื่อครบ2 เดือนแล้วเธอก็กลับมาหาบิดาของเธอและท่านก็ทำกับเธอตามที่ได้บนไว้เธอยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับชายใดเลยและก็เป็นธรรมเนียมในอิสราเอลที่บุตรหญิงของอิสราเอลจะไปร้องไห้ไว้ทุกข์ให้บุตรหญิงของเยฟทาคนกิเลอาดปีละ4 วัน
พี่น้องครับพวกเราเคยไหมครับที่หลุดปากพูดหรือสัญญาอะไรไปโดยที่ยังไม่ได้คิดให้รอบคอบและสุดท้ายกลายเป็นปัญหาที่เราต้องรับผิดชอบ คำพูดที่ไม่ระวังนะครับสร้างความเสียหายให้กับเราได้แน่นอนผมยังจำได้นะครับตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มัธยมปีที่3เนี่ยวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งอาจารย์วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองด้วยและในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการถามตอบกันแล้วผมเองก็ตอบแล้วก็ในขณะที่กำลังคิดคำตอบเนี่ยก็ใช้สมองค่อนข้างเยอะเมื่อผมตอบแล้วตอบผิดเนี่ยอาจารย์ก็ถามว่าทำไมไม่นับ โดยที่ผมก็เครียดนะครับผมก็ตอบไปเลยว่าก็หานับแล้วก็คือพูดเป็นคำภาษาเหนือนะครับก็คือบอกว่าก็ผมนับแล้วแต่เป็นคำที่ไม่สุภาพสุดท้ายผมถูกไล่ออกจากห้องนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยผมเองต้องแก้ปัญหาโดยการที่ต้องเข้าไปขอโทษอาจารย์ในห้องพักครูนะครับในช่วงหลังจากเลิกเรียน สิ่งนั้นผมรู้ว่าเป็นผลจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง จริงไหมครับพี่น้องที่ก่อนที่เราพูดเราเป็นนายแต่เมื่อพูดแล้วมันเป็นนายของเรา เยฟทาจากพระวจนะของพระเจ้าเขาหลุดปากสาบานโดยไม่คิดให้รอบคอบ และสิ่งที่เป็นผลที่ตามมานั้นเสียหายเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ ภาพรวมในพระธรรมผู้วินิจฉัยหลังจากอิสราเอลออกจากอียิปต์ การเข้าครอบครองดินแดนในระยะเวลา300กว่าปี ผู้วินิจฉัยได้พูดถึงวีรบุรุษวีรสตรีซึ่งชีวิตของเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ เยฟทาเองเป็นลูกโสเภณีครอบครัวทอดทิ้งเป็นนักเลงแต่พระเจ้าใช้เขาและเขาเองมีชัยชนะเหนือคนอัมโมนแต่ความผิดพลาดของเขาก็คือเขากลับหลุดปากสาบานโดยไม่คิดให้รอบคอบโดยให้วิถีของโลกนี้เป็นอิทธิพลในการตัดสินใจพูดของเขา ในช่วงเวลาของสมัยผู้วินิจฉัยเราเห็นว่าอิสราเอลเนี่ยสูญเสียความเข้าใจในเรื่องของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้าและความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของพระเจ้าคนเหล่านั้นไม่รู้ความหมายและจุดประสงค์ที่แท้จริงของชีวิตพวกเขาเหล่านั้นคิดและทำตามใจชอบของตนเอง พระเจ้าทรงใช้เยฟทาในการช่วยกู้คนอิสราเอลออกจากคนอัมโมนแต่เพราะการไม่รู้พระคำของพระเจ้าและทำตามแนวทางและค่านิยมของคนในสมัยนั้นทำให้เขาบนบานแบบผิดๆในพระคัมภีร์นะครับได้บอกอย่างชัดเจนว่าการบูชายัญมนุษย์นั้นถูกห้ามไว้อย่างเด็ดขาดในพระธรรมเลวีนิติบทที่18ข้อ21และบทที่20ข้อที่1ถึง5ในพระวจนะของพระเจ้าพูดถึงว่าห้ามถวายลูกหลานของเจ้าให้พระโมเลกโดยให้ลุยไฟห้ามทำให้พระนามของพระเจ้าของเจ้าเสื่อมเสียเพราะเราคือพระยาเวห์การเผาบูชายัญให้กับเทพเจ้าเป็นสิ่งที่คนสมัยนั้นคนทั่วไปในศาสนาโบราณเนี่ยทำกันโดยทั่วไปและพระคัมภีร์ได้พูดถึงพระโมเลกซึ่งพระโมเลกเนี่ยเป็นพระประจำชาติของคนอัมโมนเราเห็นนะครับว่าเขาทำตามวิถีทางเดียวกันกับศัตรูของเขาพูดง่ายๆก็คือปฏิบัติตัวตามวิถีของโลกในสมัยนั้น ประเด็นสำคัญที่เราเห็นนะครับเรารู้ว่าความบาปและผลกระทบของความบาปเนี่ยนำมาถึงความสูญเสียอย่างมากมายการเอาตัวของเราไปเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพฤติกรรมที่ผิดบาปของคนในโลกนี้ทำให้คนของพระเจ้ามีชีวิตที่ผิดพลาดไป ภาพสะท้อนของวิถีและค่านิยมของโลกมีผลกระทบต่อคนของพระเจ้าและถ้าเราไม่ระมัดระวังผลนั้นราคาแพงมากบทเรียนราคาแพงที่เยฟฟาได้รับเนี่ยเป็นรอยบาดแผลเหมือนกับเป็นรอยอักเสบที่เขาปล่อยให้มันเกิดขึ้นและสุดท้ายมันยิ่งอักเสบยิ่งอักเสบสุดท้ายลุกลามเข้าไปมีผลในชีวิตของเขาความบาปก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องเป็นเชื้อที่แพร่ขยายและเป็นพิษที่ร้ายแรงต่อชีวิตต่ออนาคตของเราและผลกระทบนั้นยาวนานจริงๆดังนั้นอย่าให้วิถีของความบาปและความคิดของโลกนี้มามีอิทธิพลซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอก และต่อมานะครับ สำคัญก็คือปัญหาของเยฟทาก็คือว่าเขารู้จักพระเจ้าแต่ไม่รู้จักความจริงของพระเจ้าและการกระทำเช่นนี้เป็นเหตุให้เขาได้รับหายนะที่เกิดขึ้นด้วยกับครอบครัวของเขา พระเจ้าทรงใช้เยฟทากู้อิสราเอลจากคนอัมโมนแต่เพราะความไม่รู้พระคำของเขาทำให้เขาบนบานแบบผิดๆเยฟทาได้รู้จักประวัติศาสตร์นะครับว่าพระเจ้าทำอะไรบ้างจากที่เขาได้มีโอกาสได้อธิบายนะครับให้คนอัมโมนนะครับได้รู้แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าห้ามถวายบูชาคน จึงเป็นเหตุให้เขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เป็นการดีนะครับที่เราเองจะอ่านพระคำของพระเจ้ารู้เรื่องราวต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องรู้ว่าพระคำของพระเจ้ามีความหมายอย่างไรสิ่งใดเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและสิ่งใดเป็นที่ไม่ใช่พระประสงค์และไม่ใช่พอพระทัยของพระองค์ การผิดพลาดของเขานะครับเขากลับไม่แก้ไขข้อผิดพลาดนั้นแล้วก็ดันทุลังทำจนเสร็จการรักษาคำปฏิญาณที่โง่เขลาของเขานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเขาทำตามนั้นก็ตามนะครับพระเจ้าก็ไม่ยอมรับคำปฏิญาณที่ตั้งอยู่บนความชั่วร้ายแน่นอน ผมจำเรื่องราวเรื่องหนึ่งได้นะครับในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวข่าวหนึ่งวันนั้นผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกสนใจว่าเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นก็คือว่ามีข่าวรถชนนะครับก็รถชนก็ปกติแต่ว่าพอชนกันแล้วเนี่ยคนที่ขับชนเนี่ยให้เหตุผลที่ไม่ปกติเขาบอกว่าผมเป็นนักบิน และเมื่อผมขับชนเนี่ยผมไม่ผิดเพราะการเป็นนักบินเนี่ยเขาไม่เคยผิดพลาดเพราะว่าถ้าผิดพลาดเขาเป็นนักบินไม่ได้ดังนั้นการที่เขาขับรถชนเนี่ยเขาไม่ผิดคนที่ถูกชนนั้นผิด ลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนกับความมั่นใจในสิ่งที่ผิดแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ด้วยเหตุผลบางประการ พี่น้องครับตัวอย่างของเยฟทาเนี่ยแม้ว่าเขาเองจะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ว่าในความมั่นใจในความตั้งใจของเขาและเขาไม่เปลี่ยนในความตั้งใจของเขาเนี่ยส่งผลหลายอย่างในชีวิตของเขาคำพูดพล่อยๆและการประพฤติตามอย่างของคนในโลกทำให้แม้ว่าเยฟทาจะนำชัยชนะมานั้นเขาก็พร้อมด้วยความล้มเหลวและความเจ็บปวดที่คู่ขนานมาด้วยกันด้วยเช่นเดียวกัน ความสำเร็จในงานรับใช้นะครับไม่ได้ประกันถึงความอ่อนแอและความผิดพลาดในชีวิตของเราสิ่งสำคัญและมีค่าที่สุดคือการยึดพระคำของพระเจ้าไว้เพื่อเป็นโคมส่องเท้านำชีวิตของเราไม่ให้ผิดพลาดไปถ้าเราเอาสิ่งอื่นเอาความคิดของเราเอาตัวของเราเอาโลกนี้เป็นมาตรฐานในการตัดสินใจเราก็อาจจะผิดเพี้ยนไปเหมือนกับนักบินคนนั้นก็ได้แต่เราต้องเอาความจริงของพระเจ้าเป็นชัยชนะว่าอะไรถูกและอะไรผิดอย่างแท้จริงพี่น้องครับสรุปคือขอให้พี่น้องเองเป็นคนที่ไวในการฟังช้าในการพูดและช้าในการโกรธที่สำคัญยึดพระวจนะของพระเจ้าไว้เป็นโคมสองเท้าในชีวิตนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนชีวิตของเยฟทาที่เราเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถเอาวิถีของโลกมาเป็นวิถีของเราได้เราต้องเลือกที่จะเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าเราต้องเรียนรู้ในการไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าปกป้องพิทักษ์รักษาชีวิตของเราแม้ว่าหลายครั้งเราเองได้ผิดพลาดไปทั้งคำพูดความคิดและการกระทำขอให้เราเองที่จะกล้าในการเริ่มต้นใหม่ถ้าสิ่งที่เราเองได้ทำผิดไปให้เราเองที่จะคืนดีคำพูดของเราที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าอภัยและเราจะแก้ไขในสิ่งต่างๆเหล่านั้นขอพระเจ้าอวยพระพรและปกป้องเราทั้งหลายทุกๆคนเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ YouTube และ Facebook นะครับของ CGNTV ไทยนะครับแล้วก็พี่น้องสามารถแบ่งปันสิ่งที่พี่น้องได้เรียนรู้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ